กันซี และอาทิตยาเป็นเด็ดขาด ใกล้ชิดก็ห้าม พูดคุยก็ห้าม ใครขัดคำสั่ง เราจะตัดหัวมัน กันซี
เพคะ
ทำตัวให้ดี เราจะรีบไปรีบกลับ ส่วนเจ้า อยู่ที่นี่
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะ
ดูแลตัวเองให้ดีด้วย
เพคะ
ไอ้เด้า
จ๋า
จัดกองเกียรติยศ ข้าพเจ้าเดมังยี จะเดินทางเยือนอังวะ และตองอูณวันนี้
รับได้เก้าพะยะค่ะ
เราสั่งเอาไว้แล้วนะ จำแล้วปฏิบัติตามด้วย องค์จอมกษัตริย์ได้ตรัสสั่ง เดมังยีจอมวัง สั่งว่า ขอกล่าวเน้นๆเวรภายนอกเราขอบอก เจ้ามินทรา
น้อมรับบัญชาพระเจ้าค่ะ
เจ้าคือเป็นยามภายนอกเราฝากไปด้วย ส่วนเวรภายในนั่นนอก ให้สุรินยอ คอยรับหน้า เราฝากเจ้าไว้ด้วย ยามเราไม่อยู่ เกิดเรื่องใหญ่ ทุกคน ต้องวาย ชีวาไอ้เด้า เปิดทาง
เขารออยู่ รับได้เก้าไป
รักสรุป มีอุปสรรค เราต้องพิทักษ์ รักษา พี่สุริยา ความรักไม่มั่นคง เราได้ แต่ส่ง สายตา
ตาเราก็ รู้ความรักมีอยู่ในใจข้า แต่ไม่กล้าฝืนคืนขัดคำสั่งฟังชัด องค์ราชา
ไปไว้เพื่อนทำหน้าที่ของเรา
อกของสาวเจ้าการสี และทำที่ ทำท่า พูดเป็นแน่นเป็นในใน ถ้าอยากกินไก่ ตามมา
สิ แม่พุ่มเอ๋ยพุ่มพวง วันนี้ขอทวง สัญญา แหมวันนี้ขยันจริงๆ อันความรักสุดล้ำเลิศ วันนี้ขอเปิด ตำรา โอชอกันสิวันนี้ต้องไป ความรักยิ่งใหญ่ โอเธอจาง โอกันสิ วันนี้สำเร็จและจะไปกินเป็ดกุ้งหอยปู ปลา ฮะใครอยากกินเป็ดกินไก่ก็ตามมา